คำเตือนก่อนเข้ารายการ สายดึกหลอน Radio
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สายดึกหลอน Radio รายการที่จะอยู่ข้างๆคุณตลอดหนึ่งชั่วโมงบนถนนยามวิกาล ผมโอม จะคอยปลุกใจคุณตลอดเส้นทางในค่ำคืนนี้ ค่ำคืนนี้เรามีเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากครับ เป็นเรื่องราวจากจังหวัดเชียงใหม่ เกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะเงียบสงบ แต่กลับซ่อนความไม่ชอบมาพากลไว้ข้างใน ผมขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ คุณอาร์มครับ ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับพี่โอม ขอบคุณที่ชวนมาเล่าเรื่องครับ
เรื่องของคุณอาร์มเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ แล้วที่นั่นคือที่ไหนครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วครับ ตอนนั้นผมเพิ่งเรียนจบใหม่ๆ แล้วได้งานฝึกงานที่เชียงใหม่ อพาร์ตเมนต์ที่พักนี่เป็นห้องเช่าแบบรายเดือน ที่ค่อนข้างเก่าและมีประวัติแปลกๆอยู่ก่อนแล้ว ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรเป็นพิเศษครับ อยู่แถวๆนอกเมืองหน่อย เงียบๆดีครับ
เอ่อ อยู่คนเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อยู่คนเดียวเลยครับ ห้องชั้นสามได้มาตอนราคาถูกมากๆเลยรู้สึกดีใจมากๆ ตอนแรกๆก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลยครับ จนกระทั่งเข้าสัปดาห์ที่สองของการเข้าพักนั่นแหละครับ
สัปดาห์ที่สอง เริ่มมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับอาร์ม เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเริ่มยังไง
มันเริ่มจากเสียงเล็กๆ น้อยๆครับพี่โอม มันเริ่มจากตอนที่ผมกำลังจะนอนประมาณตีหนึ่งได้แล้วครับ มันเงียบมากๆในตอนนั้น อากาศก็เย็นๆหน่อยครับ
ปีหนึ่ง ช่วงเวลาที่คนมักจะหลอนกันพอดีเลยนะครับ แล้วเสียงแรกที่ได้ยินคือเสียงอะไรครับ
เสียงแก้วกระทบกันเบาๆครับพี่โอม แต่มันเป็นเสียงที่แปลกมากๆ เพราะว่าผมรู้ว่าในห้องครัวผมน่ะไม่มีแก้วน้ำหรือจานชามวางอยู่ตรงเคาน์เตอร์เลยครับ ผมเป็นคนเก็บทุกอย่างเข้าตู้หมดแล้วครับ
เฮ้ย ไม่มีอะไรวางอยู่เลยเหรอครับ แล้วเสียงมันมาจากทิศทางไหนชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับพี่โอม มาจากทางห้องครัวเลยครับ แต่ผมก็คิดว่าคงคิดไปเอง คงเป็นเสียงอะไรจากห้องข้างๆมั้งครับ ก็เลยพยายามจะไม่สนใจ พยายามจะหลับให้ได้ครับ
เป็นความคิดที่ดีในการเริ่มต้นครับ แต่เรื่องพวกนี้ไม่ค่อยชอบให้คนไม่สนใจเท่าไหร่ แล้วมันเกิดขึ้นบ่อยไหมครับ เสียงแก้วกระทบกันนั่นน่ะ
บ่อยขึ้นครับพี่โอม และไม่ได้มีแค่เสียงแก้วกระทบกันอย่างเดียวครับ หลังเสียงแก้วก็จะมีเสียงเหมือนมีคนกำลังลากอะไรบางอย่าง มันเป็นเสียงคลืดคลืดเหมือนลากเก้าอี้หรือไม้แข็งๆบนพื้นกระเบื้องครับ แต่ห้องผมปูกระเบื้องทั้งหมดยกเว้นห้องน้ำนะครับ
อ๋อ แล้วอาร์มอยู่คนเดียวจริง ๆ ใช่ไหมครับ ไม่ได้มีเพื่อนหรือใครมาแวะมาค้างบ้างเหรอครับ
จริง ๆ ครับพี่โอม ไม่มีเลยครับ ตอนนั้นรู้สึกใจไม่ดีมากๆเลยครับ เริ่มรู้สึกว่าต้องมีอะไรผิดปกติแน่ ๆ เลยครับ
เข้าใจเลยครับ ความรู้สึกแบบนั้นมันอึดอัดมากๆเลย แล้วคุณอาร์มลองลุกไปดูไหมครับตอนนั้น
ไม่กล้าเลยครับพี่โอม มันเป็นความรู้สึกที่ว่าถ้าลุกไปดู สิ่งที่อยู่ตรงนั้น มันจะหันมามองเราจริง ๆ ครับ ผมเลยพยายามจะทำตัวให้เป็นปกติที่สุด พยายามนอนนิ่งๆ แล้วก็ปิดตาแน่น ๆ มากๆครับ
ครับ การไม่รับรู้มักจะช่วยได้บ้างในตอนแรก แล้วหลังจากเสียงลากนั้นจบไป มีอะไรเกิดขึ้นต่อไหมครับ หรือว่ามันเงียบไปเลย
มันจะเงียบไปสักพักครับพี่โอม แล้วก็จะเริ่มมีเสียงใหม่ตามมา คราวนี้มันเป็นเสียงที่ใกล้มากๆเลยครับ เหมือนมีคนกำลังนั่งอยู่ข้างๆเตียงเลยครับ
ข้างๆเตียงเลยเหรอครับ มันเป็นเสียงอะไรครับ หายใจหรืออะไรที่ใกล้ชิดกว่านั้น
มันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังถอนหายใจยาวๆครับพี่โอม และตามมาด้วยเสียงกระซิบเบาๆที่ฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ มันแหบแห้งมากๆครับ มันใกล้มากๆจนรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆเลยครับ
ลมหายใจเย็นๆ นี่มันน่ากลัวจริงๆเลยนะครับ คุณอาร์มอยู่คนเดียวนะครับ ไม่ได้นอนกับใคร แล้วสิ่งนั้นกระซิบอะไรออกมาบ้างไหมครับ พอจะจับใจความได้ไหม
ไม่ได้เลยครับพี่โอม มันเป็นเสียงสั้นๆ แค่สองสามพยางค์แต่เต็มไปด้วยความไม่พอใจมากๆ ผมได้ยินแค่เสียง อืม อืม แบบนั้นแหละครับ
โอ้โห
ตอนนั้นอาร์มทำยังไงครับ ความกลัวมันเข้าครอบงำขนาดไหนครับ ผมตัวแข็งไปเลยครับพี่โอม ไม่อยากจะขยับตัวเลยสักนิดเดียว มือไม้สั่นไปหมดเลยครับ คิดว่าถ้าขยับตัวไปโดนอะไรเข้า คงแย่แน่ๆครับ แล้วผมก็เริ่มท่องนะโมนะโมในใจแบบรัวๆเลยครับ
ครับ สวดมนต์ช่วยได้เสมอในยามคับขัน แล้วสิ่งนั้นอยู่ตรงนั้นนานไหมครับ ก่อนที่มันจะหายไปหรือก่อนที่อาร์มจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง
มันอยู่ตรงนั้นประมาณสิบนาทีได้ครับพี่โอม มันเหมือนกำลังจ้องมองอยู่จริง ๆ ครับ ผมกลัวจนน้ำตาไหลออกมาเล็กน้อยเลยครับ มันเป็นความรู้สึกที่ถูกจับจ้องอย่างจงใจมากๆครับพี่โอม
สิบนาทีเต็มๆเหรอครับ แล้วจู่ๆมันก็หายไปเฉยๆเลยหรือมีอะไรมากระตุ้นให้มันออกไปครับ
มันค่อยๆเงียบไปครับพี่โอม เสียงกระซิบเบาลง เบาลง จนเงียบไปเลยครับ หลังจากนั้นผมก็ยังนอนตัวแข็งอยู่ตรงนั้น อีกนานมากๆครับ จนกระทั่งใกล้สว่างถึงจะกล้าลุกไปเปิดไฟ
ใกล้สว่างเลยเหรอครับ แล้วตอนเปิดไฟดูรอบๆห้องครัวหรือข้างเตียง มีอะไรผิดปกติไหมครับ
ไม่มีอะไรเลยครับพี่โอม ทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ ไม่มีรอยเท้า ไม่มีรอยราก แต่ที่ผมสังเกตเห็นจริง ๆ คือ สิ่งที่ผิดปกติไม่ใช่สิ่งที่หายไป แต่เป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามา ตรงปลายเตียงผมนะครับ
ปลายเตียงเหรอครับ เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นครับ
มันเหมือนมีรอยข่วน เล็กๆ บนผ้าปูที่นอนนะครับ เป็นรอยข่วนสามรอยวางเรียงกัน เหมือนรอยนิ้วที่กรีดลงไปแรงเลยล่ะครับ แล้วมันก็ลึกมากๆด้วยนะครับพี่โอม
รอยแนวสามรอย นั่นคงเป็นหลักฐานยืนยันว่าสิ่งที่อยู่ตรงนั้นไม่ใช่เรื่องฝันไปแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นคุณอาร์มอยู่ต่อไหมครับ
ไม่เลยครับพี่โอม พอเห็นรอยนั้นปุ๊บ ผมตัดสินใจเก็บของทันทีเลยครับ ผมไม่ได้รีบหนีเพราะความกลัวในตอนกลางคืนแต่ เพราะมีหลักฐานที่จับต้องได้ในตอนเช้า ไม่รอให้ถึงเวลาเช็คเอาท์ด้วยซ้ำแค่เก็บของจำเป็นจำเป็นแล้วก็รีบขับรถออกจากเชียงใหม่เลยตอนนั้นมันเช้ามากๆแล้ว แต่ผมไม่สนใจแล้วครับ อยากออกไปให้พ้นจากที่นั่นมากๆเลย
ตัดสินใจได้เด็ดขาดจริงๆนะครับคุณอาร์ม ขอบคุณที่แบ่งปันประสบการณ์ที่น่าหวาดหวั่นขนาดนี้ให้พวกเราฟังนะครับ เรื่องราวของคุณอาร์มที่ห้องเช่าในเชียงใหม่ ทำให้เห็นว่าแม้แต่ที่ที่ดูเหมือนจะเงียบสงบ ก็อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างซ่อนอยู่เสมอ โดยเฉพาะเสียงเล็กๆน้อยๆอย่างเสียงแก้วกระทบกันนั่นแหละครับ ที่เป็นสัญญาณแรกที่เราไม่ควรละเลย มีคอมเมนต์จากทางบ้านส่งเข้ามาครับ คุณเอกบอกว่า ผมเคยเช่าคอนโดเก่าๆในเมืองเหมือนกันครับ กลางดึกไฟจะกระพริบเองตลอด ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน อ่ะคุณเอกครับ ปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้บ่อยจริงๆนะครับ หลายคนก็เจอประสบการณ์คล้ายๆกัน และอีกหนึ่งข้อความจากคุณสมชายบอกว่า เรื่องของเสียงกระซิบข้างๆเตียงนี่ขนลุกมากๆเลยครับ มันใกล้ตัวเกินไป ไม่รู้จะป้องกันตัวเองยังไงจริงๆ ผมก็คิดเหมือนคุณสมชายเลยนะครับ มันเป็นความใกล้ชิดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังถูกรุกรานพื้นที่ส่วนตัวมากๆ ขอบคุณคุณอาร์มากๆอีกครั้งนะครับ ที่มาให้ความรู้และแบ่งปันเรื่องราวที่น่าขนลุกในค่ำคืนนี้
ยินดีมากๆเลยครับพี่โอม ขอบคุณครับ
ครับ สำหรับคืนนี้หมดเวลาของรายการสายดึกหลอน Radio แล้วนะครับ อย่าลืมดูแลความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับ และจำไว้ว่า บางครั้งสิ่งที่มองไม่เห็น อาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด คืนนี้สวัสดีครับ